สองหนุ่มคะเป็นยังไงคะพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลย
ครับ
อือหือ
อย่างที่บอกไปตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับทางมามีเพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของภูและพาเวลภูและพาเวลนะพี่พูดดู
อ่าเนี่ย good good good
เออ อ่ะใครเป็นตัวไหนยังไงไหน present หน่อยนะคะ
ก็ของภูเป็น Mami Perfect Portrait Serum นะครับ ก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับ ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นเต่งตึง แล้วก็หน้าฉ่ำแน่นอนครับ
ครับส่วนของผมนะครับเป็น Sun Blue นะครับ Sun Blue Day Cream เป็นครีมกันแดด SPF 50 ครับผม
อืม ยังไงคะการร่วมงานกับมามีเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้เราฟังแบบตอนเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรอย่างนี้หน่อย
โอ้โหเรียกได้ว่า
สนุกนะวันแรกที่
สนุกสนุกคือมันด้วยความที่มันเป็น อะไรอะมันเป็นสิ่งใหม่
อ่า
ของพี่ด้วยไหม
ของพี่ด้วยสิ
อ่าเป็นแบบ
พี่ก็มาดังพร้อมหนูนี่แหละ
อ๋อ <laughs> มันด้วยความใหม่เลยรู้สึกว่า เหมือนแบบเรากำลังเจอสิ่งที่มันแบบท้าทายเรื่อยๆแล้วมันเลย
ครับ
มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ตลอดการถ่ายทำ
ครับต้องบอกเลยว่าที่วันแรกที่เราไปร่วมถ่ายคือเป็นถ่ายแบบเพื่อโปรโมทสินค้าแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับวันนั้นทีมงานแล้วก็ครอบครัวมามิเนี่ยต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็คอยดูแลพวกเราอย่างดีแล้วก็
อืม
เหมือนแบบเป็นการเจอกันครั้งแรกก็ทำงานพร้อมกันไปเลยเหมือนกันเป็นการเรียนรู้ด้วยกันไปเลยครับ
อืม จนวันนี้มีกิจกรรมเป็นแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วมีกิจกรรมกับแฟนๆมีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
อ่า
วันนี้ต้องบอกเลยว่าก็
ยังไง
ม่วนจอยสนุกเหมือนเดิมแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ม่วนจอยวันนี้ก็เป็น
<laughs> แต่ อันนี้มันเป็นเหมือน อีเวนต์ปิดครั้งแรกของเรา
ครับ
อืม
ซึ่งปกติมันจะเป็นอีเวนต์เปิดที่แบบเคยไปมา ก็
ถือว่าเป็นงาน Exclusive
ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมคะแฟนๆจะได้เตรียมตัวเห็นอะไรของเราวันนี้บ้าง
<laughs> อืม
ก็วันนี้มีปกติเราไปโชว์ก็มีหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงประจำแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงที่เป็นเพลงของ Pit Babe นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไร คุยกับแฟนคลับแล้วก็
ใช่ แบบ
ใกล้ชิดกว่างานปกติเพราะว่าเป็นงานปิดที่
ใช่เพราะ
Exclusive มากๆแล้วก็วันนี้มี100ท่านนะครับก็เป็นอะไรที่ใกล้ชิดสุดๆแล้ว
อืม เรียกได้ว่าแฟนๆที่มาร่วม100คนนี้คือพิเศษสุด
<laughs>
ครับ
โหเรียกได้ว่า VIP
อ้าว VIP เลย
เนี่ย VIP
ๆงานหน้า line up ข้างหน้าก็คือแฟนๆท่านอื่นที่อยากร่วมก็คือห้ามพลาดเลย
ต้อง
จริงมาร่วมสนุกมาเจอกันเนี่ย จอยแน่เลยพาไปจอยเลยครับ
นะอ่ะ พูดถึงของเรา เมื่อกี้พูดถึงแฟนๆแล้วเนาะเพิ่งผ่าน EP สุดท้าย final กับแฟนๆมา
โอ้โห มีเสียน้ำตา
ค่ะ
เสียน้ำตา
ยังไงไหนเล่า
<laughs> เสียน้ำตากันไป
ยังไงรู้สึกยังไงวันนั้น
โอ้โหมันซึ้งใจมันแบบเฮืออยู่ข้างใน <laughs> ความรู้สึกมันพรั่งพรู <laughs> ก็ดีใจครับที่ ซีรีส์จบแล้วก็มีคนมา เริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็มารักแล้วก็
ครับ
support พวกเราเยอะมากมายถึงขนาดนี้
ครับ
จนเรามี งานออกมาต่างๆให้ได้มาเจอกับทุกคนบ่อยๆครับ
ครับ
แต่ภารกิจต่อไปของเราก็ยังมี
ยังมีต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
คือโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์คือเราเป็นเหมือนรวมนักแสดงทั้ง 12 คนบวก1 พี่เอสวรลิศนะครับ
<laughs>
เราก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่จะพานักแสดงเนี่ยไปเป็นศิลปินด้วยไปหาแฟนๆทั้งไทยและต่างประเทศนะครับเราก็จะมี
ใช่อย่างล่าสุดก็มี
fan meet
ใช่แฟนมีตครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี fan meet ที่ไทยก่อนวันที่ 2 และ 3 มีนาคมนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไป
2-3 มีนาคมนี้นะครับ
Asia tour แล้วก็มี plus one ที่เป็นบราซิลเข้ามาอีก
อ๋อเป็นบราซิล
ครับตอนนี้กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแค่จะมีแค่ Asia tour แต่ตอนนี้เขาติดต่อมาให้มีที่บราซิลด้วย
ใช่
<laughs> ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะแบบมี
ก็คือ
fan meet ทั่วเอเชียเลยเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นดีใจ
และคือเราไปกันทั้ง12คนเลยนะ
12
ก็คือแบบขนกันไปทุกประเทศ
จริง
เรียกได้ว่า <laughs> ไปเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนแต่ที่แรกที่จะสนุกเนี่ยก็ต้องไม่พ้น
ครับ ที่ไทย
<laughs> กรุงเทพของเรานะครับก็ ใครยังไม่มีบัตรก็ยังซื้อได้อยู่นะครับตอนนี้ยังซื้อได้อยู่นิดนึงนะครับ
<laughs> ขายตรงนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะคะเห็นแบบว่ามีซ้อมทุกวัน
เห็นซ้อมทุกวันเลย
โอ้โห
เลย
ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร เราเป็นการรื้อ choreograph ใหม่เลยเพราะว่าเรามีเพลงทั้งหมด
ใช่เหมือน
9 เพลง แล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เรายังไม่เคยโชว์เงี้ยเอามาโชว์ใน fan meeting ด้วย แล้วอะไรที่เคยโชว์เนี่ยเราก็มาปรับ choreograph เพราะว่ามีครูที่มาจากต่างประเทศ ครูที่เขาทำแบบ choreograph ให้ ศิลปินระดับโลกมาช่วยเรา แต่เราก็พยายามกันอยู่เพราะว่าเขาก็ขั้นเทพแล้ว
เพราะว่า skill เขาค่อนข้างสูงเราก็ต้องพยายามฝึกอย่างหนักให้ ทันกับสิ่งที่เขาสอน
ใช่ วันนี้เดี๋ยวก็มีไปต่อเนี่ยวันนี้
<laughs> ใช่
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้โหแล้ว ยาวทุกคืนยาวทุกวัน
ครับ
เราพอจะ spoil ได้ไหมเห็นวันรอบตอน EP สุดท้ายพาเวล spoil ไปนิดนึงแล้วภู spoil หน่อยสิ
ถามทุกคนได้นะ
เอาสิ่งที่เราก็กำลังจะซ้อมเลยแล้วกันก็เป็น
เอาหนูพูดเลย พี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
อาจจะได้ยินแบบ เพลงอะไรที่แบบคนดูอาจจะ อยากรอได้ยินอาจจะอยากเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เจอ
เออ
จะมีแบบการยกซีน sweet sweet มาให้ดูหรือเปล่า
อุ๊ย
อุ้ย
อันนี้เอาตรงๆนะผมก็ยังไม่รู้
อุ้ย ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการที่เรา เรียนเต้นแล้วก็ร้อง
ใช่ยังเหมือนกำลังแบบ develop กับตัวโชว์อยู่ครับ
ใช่แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพลง
เฮ้ยมันจะ เนี่ย
เป็นม่วนๆจอยๆจากข้างนอกแล้วกัน แล้วก็จะมีนั่นแหละเป็น session ที่เขากำลังคุยว่าเราจะมี part ของ acting ด้วยหรือเปล่า
เออ
เป็นโชว์พิเศษเดี๋ยวไปปั่นให้วันนี้
อ๋อจะแพ้ตอน EP สุดท้ายฉากสุดท้ายหรือเปล่า
ว้า
หา เราจะขนล็อกเกอร์มาในนั้นเลยเหรอ
เราจะจัดล็อกเกอร์กันบนเวทีเหรอ
ได้ไหม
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 ถ้าได้เดี๋ยวถามพี่ชอตออกสื่อเลยนะ
อ่ะอย่างละ
อ่ะเพราะเมื่อกี้พูดถึงพี่ชอตแล้วเนาะ
เออ
วาเลนไทน์ ไปเลี้ยงข้าวพี่ชอตมา
นี่คนนี้
อ่า
เออนี่ป่าไปเปย์ป่าป่าบอก
ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าเงินออกเราไปทำงานมา
อ่า
<laughs> เงินออกนี่
เอามาบ้านตี 2นะพี่ก็เห็นอยู่มันติ้งเข้ามา
<laughs> เงินออกเงินเด้งนี่เราก็ต้องนี่มาเลี้ยงผู้ให้โอกาสเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับนี่
อ่า
<laughs> ก็ไปเลี้ยงข้าวอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็ เลี้ยงด้วยความจริงใจ 100% นะครับพี่เอสพี่ชอนนะครับ
เออเลี้ยงส้มตำได้ไหมวันนั้น
อ่ะอย่างนี้พี่เอพี่ช็อตได้แล้วพี่พาเวลได้บ้างหรือเปล่า
เออ
เออเอาจริงก็เลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาก็แบบเนียนๆเนียนๆอยู่แล้ว
หา นี่คือการเคลมออกสื่อนะเนี่ย
พี่พาเวลเติบโตใบภูเหรอ
อ้าว และหรือไม่จริง
ก็ได้หมดอ่ะ <laughs> ยอมช่วง
<laughs>
เออเราคุณมีอะไรให้น้องบ้างหรือเปล่า
นี้ยอม เอาเนี่ยผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่าตอนเราต้องไปอะไรนะ World Trend อะไรเนี่ยเทรนหนึ่งแล้วจะพาไปเลี้ยงแต่
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาโอกาสไปกันเองก็ได้
อืม
เออ
เดี๋ยวเราไป
ไม่คิดจะพาเขาไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอ
ไม่
เออมีแฟนคลับเรียกร้องเยอะนะ
แต่ผมไม่อยากให้น้องเสี่ยงไงให้ผมคนเดียวดีกว่ามันอันตราย
ว้า ย
เอ้ยเราขับปลอดภัยอยู่แล้วได้อะ
เลยเหรอ
ให้เขาเกาะให้เขาเกาะแน่นๆมันก็ปลอดภัยแล้ว
อ่า
งั้นให้ผมขับแล้วกัน
โอ้โหอันเนี้ยอย่าเลย <laughs> อ่ะได้เดี๋ยวว่ากันเบาๆก็ได้
เออหรือว่าคุณจะไปโชว์ซีนนั้นบนแฟนมีตหรือเปล่า
ฮะ
เอามอไซค์ขึ้นเลยเหรอ
ช่วยข้อเลยเหรอ
เออ
<laughs> ได้เดี๋ยวผมเสนอทุกอย่าง บอกว่าพี่สื่อผมสีแดงบอก
อ่า
อ่ะพูดหน่อยช่วงนี้ก็แบบออกอีเวนท์ทุกวัน
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ส่งงานเรียกได้ว่าส่งงานหนักค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานอน
สนุกสนุกเอาตรงๆก็สนุกแหละ
ใช่แต่สนุกเหมือนแบบ ม่วนจอยค่อนข้างเราจะไปจอยกับทุกที่แล้วก็มีแฟนคลับตามไปสนุกกับเรา
ครับมันเหมือนแบบว่าการที่เราได้ทำผลงานของ Pit Babe ออกไปเนี่ยในเชิงของซีรีส์เนี่ยแล้วพอตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันเหมือนแบบผลตอบรับดีมากแล้วก็ happy กับสิ่งที่กำลังเข้ามาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกใน part ของศิลปินด้วยเพราะว่าถ้าพี่เอสกับพี่ชอตเคยพูดไว้นักแสดงสมัยเนี้ยเราต้องร้องและเต้นให้ได้ด้วยทำได้ทุกอย่างงั้นเดี๋ยวทำให้พ่อแม่ดูนะจ๊ะ
ทำได้ทุกอย่างเออ เออ
อ่า โอเคเนาะอ่ะงั้นสุดท้ายแล้วเนาะฝากพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราแล้วก็ฝากงานของเราหน่อย
ครับ
ก็ฝากพรีเซนเตอร์ของพวกเรานะครับ กับแบรนด์มามีนะครับ ก็ของผมเป็น Perfect Portrait Serum นะครับ แล้วก็ของคุณ
Sun Blue Day Cream SPF 50 PA++++ ครับผม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ทั้ง Hooper แล้วก็ Baby Cat
Baby Cat Baby Cat ครับแล้วก็อยากฝากผลงาน Pit Babe The Series ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ Uncut Uncut
uncut น้องเขาโปรโมทแล้ว
เออเออ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้ายังอยากมาเจอกับพวกเราเนี่ย ก็สามารถมาได้นะครับ งานแฟน meeting ของ
Fan Meeting
Pit Babe นะครับ วันที่ 2-3 มีนาคมนี้ที่ True Icon Hall ครับ
ครับ
ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แต่อะไรนะ
เหลือนิดนึง
นิดนึง ก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major ครับ
ครับผม
มาเจอกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ